ครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ สาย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 ของ วันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ ยี่สิบแปด นะครับไม่แน่ใจนะครับ ชมบรรยากาศยามเช้าและลมแรงๆครับ แดดจัดลมแรงครับวันนี้ ลมเย็นครับลมเย็น ทุเรียนมีดอกเท่าเดิมนะครับ ยังไม่มีดอกเพิ่ม มีต้นใหญ่ต้นเดียวที่มีดอกนะครับ นอกนั้นยังนิ่งอยู่ ลมแรงครับลมแรง ลมแรง ตัวซ่า ซ่าประจำสวน ทำสวนก็ต้องมีเลี้ยงไว้ครับ นักล่างูนักล่าหนูเลย ลูกชายผม แดดจัดครับ ถ้ามีแต่มีลมลมเย็นครับแต่แดดจัดนะครับ มีลมมาเป็นช่วงๆครับ แรงๆนะครับ บรรยากาศ ทุเรียนสามปีนะครับ ด้านหลังนี่สามปี แต่นกหยิบนี่นกหยิบนี่สี่ปี ส่วนมากจะสามปีครับเพราะว่าปลูกหลัง พายุถล่ม พัดต้นทุเรียนต้นเงาะต้นลำไย ต้นมะม่วง โอ้ยหลายสิบต้นครับพังหมดก็เลยกลายมาเป็นทุเรียน นะครับพายุเล่นงาน เมื่อ มีนาสามสิบเอ็ดมีนาหกสี่จำได้เลย นะครับหลังจากเคลียร์มะม่วงเคลียร์ ต้นลำไย อะไรเสร็จต้นเงาะเสร็จก็ปลูกทุเรียนครับ เพราะฉะนั้นจะครบส่วนใหญ่จะสามปีนะครับ สามปีนอกนอก นอกจากที่ปลูกเสริมที่หลังก็ปีสองปีครับ แดดแรงครับ ยืนอยู่ในร่มแล้วถ่ายครับ แรงและแสบดูท้องฟ้า ท้องฟ้าใสกิ๊ก มีปุยนุ่นเป็นเล็ก บางๆนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือหลงลับแล หลงลับแลที่บ้านเนินครับ สามปีสามเดือนครับ พอได้ไหมครับ ช่วงปีแรกก็จะช้านิดนึงครับปีสองปีแรกจะช้านิด พอเข้าปีที่สามปีที่สี่ก็ดู เขาจะ โตเร็วขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ แทบทุกต้นครับ จะช้าอยู่ปีแรก นะครับ แต่ถ้าบางต้น ช่วงปีแรกงามเลยมันก็งามเร็วพืดพืดพืดไปเลยนะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือ นกขมิ้นครับ นกขมิ้นปีกว่าๆโสมมากเจอเชื้อราเล่นงานนะครับ เนี่ย ไม่รู้จะรักษาแบบไหนแล้วครับแผลมันจะมี แผลแตกแล้วจะมีราชมพูรอบนะครับ แล้วก็ยอดจะแห้งอย่างเงี้ย ยอดแห้งขอบลงมาเรื่อยๆนะครับ ขูดออกเลยนะครับ เปิด ขูดใช้มีดขูดขูดแผลขูดไอ้ตรงที่เป็นเชื้อราสีชมพูชมพูออก ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับ ขูดออกเลย ไม่รู้จะใช้ยาตัวไหนแล้วใช้สารเคมีก็ ไม่เป็นไม่เอานะครับแล้วก็ แต่ขวดน้ำมงน้ำมา ปูนนงปูนแดงป้ายเอาไม่อยู่ครับ ถ้าเป็นน้อยๆขูดออกเลยครับขูดแผลออกเลยครับเดี๋ยวแผลก็จะประสานเองนะครับ ใช้มีดขูดออกเลย นะฮะ เนี่ยมันยังมีหลงเหลืออยู่ครับ ขูดฆ่ามันเลย ขูดให้มันเหลือเลยครับ ขูดเลยครับ นี่ครับแผลก็จะหายเองนะครับ อย่าให้เป็นเชื้อราแล้วก็แตกถ้าแตกออกมา สีชมพูสีส้มรอบรอบแผลเนี่ยเอาละ ลมแรงลมแรง มาแล้วลมแรง วันนี้มาทางทิศเหนือครับ ปกติเขาจะมาทางตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านนู้น นะครับอันนี้มาทางทิศเหนือ เออดอก สุพรรณกัลยา บานแล้วนะครับ โตเร็วมากเลยนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้เลยปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ โค่นทิ้ง แล้วเม็ดมันไปขึ้นที่นู่นนะครับเม็ดปลิวไปขึ้นที่นู่น ช่วงระยะเวลาแค่สองปีสามปีเองดูมันโตใหญ่มาก โตเร็วโตใหญ่โตเร็วต้นใหญ่เดี๋ยวจะต้องจัดการอีกแล้วเพราะมันอยู่ริมแดนครับ ริมแดนแล้วก็จะมีสายไฟ สายไฟพาดชั่วคราวเขานะครับ ดูว่าจากป่ายูคาลิปตัส ทุนหนาจากป่ายูคาลิปตัสเขาก็ปลูกกล้วย แล้วก็ต้นสละนะครับ ลงทุนก็ลงทุน ตรงนี้สังเกตตรงนี้กล้วยไม่มีงามเลยครับ อยู่ด้านหลัง ด้านหลังนู่นก็ปลูกมันนะครับ ปลูกมันสำปะหลัง ต้นกล้วยงาม สูงใหญ่กว่านี้สามเท่าครับ เนี่ยครับ แยกตัวอย่างได้เลยครับจากการปลูกยูคาลิปตัสไม่มีปุ๋ย ขนาดเขาใส่ปุ๋ยที่ไก่ใส่ปุ๋ยนู่นใส่ปุ๋ยนี่ก็ดูแลอย่างดีต้นยังไม่งามเลย แต่เริ่มฟื้นแล้วครับ เริ่มดูดีขึ้นหน่อย ร้อนครับเข้าร่มครับ มะยงชิดจะมีดอกไม้ลมแรงมาแล้วนะ ลมหนาวมาแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็รู้ครับเนี่ยครับ ถ้าลมหนาวดีๆเนี่ยดอกพุดเต็มต้นเลยนะถ้าลมดีถ้าลมหนาวดี ถ้า หนาวไม่พอก็ แตกยอดนะครับ ต้นนี้ต้นสาว หกปีแล้ว กักโศกมาเจ็ดวันแดดจะจัดเจ็ดวันนะครับ ก็ให้น้ำไปเมื่อสองสองวันที่แล้วอัดไปยังนิ่งอยู่ ส่วนต้นพระเอก พระเอกสิบห้าปี สิบห้าปีก็ มีดอกด้านบนอย่างเดียวครับ เกือบเกือบเกือบเท่ามะเขือพวงเล็กแล้วครับเป็นพวงพวงแล้วครับ ส่วนด้านล่างยังนิ่งอยู่ ถ้าเป็นปกติก็ ด้านบนถือว่าเป็นก่อน นะครับ ปกติโดยทั่วไปนี่ จะเป็นประมาณดอกจะมีเริ่มมีประมาณ ต้นเดือนหรือกลางเดือนธันวาครับ อันนี้ถือว่า มาเร็วนะครับ มาเร็วเหมือนปีที่แล้วครับปีที่แล้วเขาก็มาเร็วลักษณะนี้ แต่ที่มันผ่านมาก็ออกดอกเดือนธันวานะครับ ดู ดูมังคุดครับมังคุดสิบห้าปีเหมือนกันครับ มะยงชิดก็สิบห้าปีนะครับเห็นต้นนี้ แต่ดูต้นพยุงเลยครับ ต้นพยุงพยุงหกปีเจ็ดปีครับ โอ้โห ต่างกันลิบลับนะครับ ชมเพลิน อากาศเย็นก็ชมเพลินครับอยู่ในร่มเนี่ยเย็นสบาย อันนี้ เก้าอี้ไว้นั่ง ชมสวนแล้วก็ในระหว่างช่วงที่ให้น้ำ โอเคครับคลิปนี้ เอาตรงนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไป แล้วก็จะเบื่อเสียงแหบๆนะครับ นะครับบันทึกไว้ ในความทรงจำเวลาผ่านไปรวดเร็วนะครับ ถ้าเราไม่บันทึกไว้เราก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของ ช่วงนั้นนั้นนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมถ่ายรูป ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ดีๆ เป็นการบันทึกนะครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีขอรับ